และพระที่ร้องเพลงนะ อะไรก็ไม่รู้นะ เห็น สื่อเอามาลงพระอะไรหลวงพ่ออะไรที่ร้องเพลง โดนสีกากอล์ฟสึกไปแล้วนะ และอีกอล์ฟเนี่ยมันถ่ายวิดีโอเขาไว้เนี่ยเป็น 7-8 พัน ประมาณและเฉพาะภาพนี้80,000 กว่า อีกอล์ฟเอ้ยครั้งแรกกูก็ด่ามึงนะอีเหี้ย แต่ว่ากูต้องขอบคุณขอบใจมึงนะมึงสึกพระชั่วได้เยอะจริงๆโอ้โห มึงเนี่ยเขาจะบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะนางมาจวิกาเนี่ยนะ เอาชื่อจริงนามสกุลจริงมึงมาหน่อยเถอะเขาจะบันทึกเลย นะครับเขาจะบันทึกมึงเลยนะครับโอ้โหหอยอสรพิษเลยมึงเนี่ย และพระนี่ก็ไปหลงแก่ๆทางนั้นเลยมาเนี่ยนะครับ มึงสึกระดับชั้นเทพเลยนะครับ แต่ผมถือว่า มันทำให้นั่นน่ะอ้าวบล็อกไปแล้วกูไปพูดอะไรวะอี TikTok บล็อกไปแล้ว อะไรวะ ไปพูดอะไรก็ไม่รู้มันบล็อกแล้วมันบล็อกเลย โอ้ว่าสีกากอล์ฟไม่ได้เลยสงสัยเส้นสีกากอล์ฟมันอยู่ในช่องอีดำนี่แหละมั้งเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเบาคำพูดให้พูดเพราะๆหน่อยนะครับถือว่า มันทำให้คนดีคนชั่วปรากฏไง นะครับ คนดีคนชั่วปรากฏนะครับ และผมอยากให้สึกให้เยอะเลยนะครับ ตำแหน่งมันจะได้ว่างอ๋อไปพูดไอ้นั่นอสรพิษครับไปว่า นารีพิฆาตจริงๆนะครับ สึกผมอยากให้สึกอีกสัก200-300 องค์นะครับ ชั้นเทพนี่มีประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ ชั้นเทพมี หลายร้อยองค์เหมือนกันนะฮะ ระดับเจ้าคุณ โอ้ตำแหน่งว่างเยอะนะครับ และสาธุพระที่ซื้อตำแหน่งมานี่นะ ขอให้โดนเวรกรรม มันมีซื้อตำแหน่งจริงๆนะ คือพระก็อยากจะโก้ อยากจะไปไหนให้คนเรียกเจ้าคุณเจ้าคุณนะครับ นะไปไหนนี่มันเท่นะไปนิมนต์ท่านเจ้าคุณอย่างเงี้ยเท่ ถ้าหลงเรื่อง ชื่อเสียงอย่างนี้ผมว่า ดู พระพยอมดิ พระพยอม ไม่เห็นใครจะต้องเขาก็เรียกพระพยอมอยู่นั่นแหละจะชั้นอะไรจะเป็นเจ้าคงเจ้าคุณเขายังเรียกพระพยอมนะท่านก็ยังภูมิใจท่านนะพระพยอม ผมก็ยังเรียกพระพยอมอยู่นะครับ แล้วก็ หลวงพ่อคูณอย่างเงี้ย ท่านจะเป็นอะไรเขาก็ยังเรียกหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณ หลวงปู่ศิลาก็เป็นเจ้าคุณนะครับ ไม่เห็นเราจะไปเรียกเจ้าคุณ เจ้าคุณศิลาเลย เราก็เรียกหลวงปู่ศิลา อย่างเงี้ยมันสนิทใจคนไทยพุทธมากกว่านะครับ ส่วนไอ้พวกพระขี้เห่อเนี่ย เจ้าคุณนั้นเจ้าคุณนี้อะไรเงี้ยนะ แอ๊กแอ๊กเนี่ยผมไม่ไหว้แล้วครับ ขี้เกียจกราบนะครับ ไปเจอสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย ห้าหกองค์นะ ระดับใหญ่ๆทั้งนั้นนะ ผมไม่ยกมือไหว้อะ ขี้เกียจไหว้ ทักทายเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ มาเนี่ยนะฮะ มันอยู่ที่เราจะเคารพศรัทธานะครับ อยู่ที่เราจะเคารพศรัทธานะครับ มา